เชอรี่ นี่คือเสื้อทำงานของพี่มิกนะ เดี๋ยวดูว่าเชอรี่จะทำอะไรกับเสื้อตัวนี้ หอมไหม
Esce?
หอมไหม
Ciao, vai.
นี่ดมตรงนี้ดิ เนี่ยดมตรงนี้ อืม ซกมก แมวซกมก รักกลิ่นเต่าของป๊าป๊า จังเลย
Vero, c'è.
เรียกป๊าป๊าหอมไหมคะ <laughs> โอ้ยรักป๊าป๊าจังเลย
Eh, mi vuol bene, mi vuol bene, vedi. Vero c'è.
หอมไหมคะ
Dai. Questo si deve.
รักดูดิ
Ah, anche sta facendo guida ancora. Ehi, ciao, amore.
หอมไหม ชื่นใจ
Non ci credo, io dico, scemi. Mi garba un monte, mi garba. Vero c'è?
ดูดิ นอนกอดไม่ไปไหนเลยอะ
No, c'è no? Eh, amore. Ehi, c'è, c'è. Vedi, cicciottino. Mm?
ชอบกินเต่าป๊าป๊าดูดิ
Non può resistere.
มันเหม็นนะเนี่ยเชอรี่ดมตรงนี้เนี่ยดม ดิ
Anche la mamma non può resistere alla mia ascella, vero?
ดมดิ อุ้ยที่รักดูดิ
Amore, eh no, perché sto facendo, non posso guardare nulla.
อุ้ย หูมุดใหญ่เลย
Devo riaprire.
มุดใหญ่เลย หอมชื่นใจ หวานดูเชอรี่ดิ อุ้ยคลั่งคลั่ง
อุ้ย ว้าย
คลั่งกินเต่า
อุ้ยอะไรเนี่ย
คลั่งกินเต่าดูดิ
หวาย
ห่วงแม่เลยบอกแม่อย่าหยิบนะ ของหนู ของหนูค่ะ ของหนูค่ะ
Vedi bene mi vuole Ceniva.
มันเป็นมันเป็นแมวสกปรกอะดิ
อืม
Non è ma bene.
แมวบ้านเราบ้านเราบอนนี่ชอบดมเท้า เชอรี่ชอบดมกลิ่นเต่า มีจีโน่สะอาดอยู่ตัวเดียวนะ
เออปุ๊กปิ๊กปกติอยู่คนเดียว
จีโน่นี่เหม็นเลยเห็นเท้าเลยวิ่งหนี โดยเฉพาะเท้าป๊าป๊า
ตดก็ไม่ชอบ
เออ มันหนีออกมานอนนอกห้องเห็นปะ เพราะว่ามันนอนตรงใกล้ๆก้นป๊าพอดีมันทนไม่ไหว
เออมีอยู่สองตัวเนี่ยชอบไปตรงผ้าเปื้อนๆเป็นอะไรไม่เข้าใจปุ๊กปิ๊กไม่เห็นเป็นเลยนะ
เออ นี่ไง เนี่ย ดูดิ โอ้รักรักรักโอ้ยมันชื่นใจเอ้ยชื่นใจจังเลย
ไม่แย่ง
ไม่ใครเขาแย่งจริงอะไม่ไม่มีใครเขาแย่งหรอกเอาตามสบายเลย หืม นี่รักป๊าป๊ามากเหรอหรือว่าหอมอ่ะ หอมชื่นใจไหม ดมใหญ่เลย
Che buon gusto hai, Ashley.
ใช่เหรอ
<laughs>
ขออะไรขอ อะไร
Ha buon gusto, no?
ใช่เหรอ หืม ดู ห่วงห่วงด้วย ของหนูอะของหนูอะ ฮัดชิวเว้ยฮัดชิว ก็บอกแล้วมันฉุน นี่จะไปดมอยู่ได้ อร่อยไหม ห่วงแม่ห่วงแม่เว้ย กลัวแม่จะแย่งเหรอ แม่ไม่แย่งแล้ว ห่วงห่วง ห่วงห่วงดูดิของหนูอ่ะของหนูอ่ะของหนู อืม Si sente da qui, guarda, odore
Perché?
della Maya.
Eh, se ti garba fa come lì, guardi, mi dica la c'è.
ไม่หรอก เฮ้ยดมมือด้วยเห็นไหม
Eh, c'è.
อันน้องซาเคลาซามปะ
Mm?
อู้หอมชื่นใจ
No, c'è, no? Eh, perché dici rimane il profumino lì, che digavo monte, vero c'è?
ดูดูดู ตายแล้วดูแล้วมีความสุขเนาะ
No, c'è, no?
ดูแล้วมีความสุขจังเลย
Dorme, oh, lo vedo agli occhi chiusi.
เออ
Vero c'è?
แล้วหนูฟินขนาดนี้เหรอหึ ชอบเหรอลูกแล้วมาม่าปูให้ใหม่ปูให้ดีๆ ปูให้ดีๆให้ ยับหมดแล้วเนี่ยไม่มีที่นอนเนี่ยอ่ะ นี่อืมนี่เอา อยากนอนตรงนี้ใช่ไหม อืมเหม็นว่ะ ไปล้างมือก่อน